ทิศทางหลักการเรียนรู้หลักการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นี้ มันสอดคล้องกับการปฏิรูปหรือเปล่าคะ
อ๋อ ในทิศทางการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบของ Active Learning เนี่ยสอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติเลย
ค่ะ
แล้วก็แผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา นะฮะเพราะ Active Learning เป็นการตอบโจทย์การเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นะฮะแล้วก็พัฒนาพหุปัญญาคือความฉลาดที่ต่างกันของนักเรียนทุกคน ซึ่งหลักการนี้เป็นหลักการสำคัญนะครับที่ทั่วโลก ยึดถือนะและต้องใช้นะครับที่เราจะตอบโจทย์อย่างไรเท่านั้นเองเพื่อให้ เกิดการพัฒนาการของผู้เรียนเนี่ยได้บรรลุเป้าหมายตามที่ กำหนดเอาไว้นะครับในเรื่องของ Active Learning นะครับ ทีนี้ Active Learning เนี่ย สิ่งที่ กังวลอยู่ก็คือว่า หลายๆแห่งเนี่ยคิดว่าให้เด็กได้คิด ได้ทำนะฮะบ้างนะฮะก็ถือว่าเป็น Active Learning นะครับคือ Active Learning เนี่ยมันเป็นบทบาทการเรียนรู้ของผู้เรียนเนี่ยเกือบ 100% แต่หัวใจของ Active Learning เนี่ยที่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถสร้างความรู้ได้ทุกมิติ ตั้งแต่มิติของการคิดวิเคราะห์ มิติของคุณธรรมค่านิยม มิติของทักษะและกระบวนการ พัฒนาจนกระทั่งเกิดผลผลิตไปสู่นวัตกรรมได้ ต้องใช้กระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ ที่เรียกว่า GPAS 5 Step เพราะ GPAS 5 Step เนี่ยจึงเป็นกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ ที่จะตกผลึกติดตัวเด็กไป แล้วเอาไปเรียนรู้ได้ทุกเรื่อง ทุกมิติ นะผ่านกระบวนการอย่างเป็นเหตุและเป็นผลหมดเลย เพราะไม่ว่าข้อมูลใด GPAS 5 Step ก็สามารถกลั่นกรองข้อมูลไปเป็นองค์ความรู้ แล้วทำให้เกิดเป็นนวัตกรรมได้ในที่สุดนั่นคือผลปลายทางนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับประเทศไทยเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งในขณะนี้นะครับแล้วก็สอดคล้องกับนโยบายของท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะ และสพฐ.นะที่มาเน้น Active Learning และกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ และการประเมินวัดและประเมินผลนะใน ด้วย มิติคุณภาพหรือประเมินตามสภาพจริง ประเมินจากผลการคิดการแสดงออกของผู้เรียนจากการปฏิบัติอย่างแท้จริงนะรวมทั้งตัวเอาพุทผลผลิตของผู้เรียนนะ ในการประเมินนะครับไม่ใช่การสอบเหมือนอดีตเพียงอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในขณะนี้เมื่อทิศทางของประเทศไทยเดินมาแบบนี้นับว่าเป็นความโชคดีของเด็กไทยรุ่นใหม่ ปีละ10 ล้านคน นะที่จะได้รับ อานิสงส์ในเรื่องนี้ได้รับการพัฒนานะได้ถูกรูปแบบของการเรียนรู้เพื่อสร้างความรู้ด้วยตัวของตนเอง และจะมีผลผลิตของการเรียนรู้เนี่ย สูงในระดับนวัตกรรม มันจะไปตอบโจทย์แผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา ที่กำหนดไว้ว่า เด็กระดับป.1 ถึงป.6 ต้องสามารถสร้างนวัตกรรมได้ และเอาหลักการสร้างนวัตกรรมเนี่ยไปยกระดับอาชีพของพ่อแม่ได้เลยครับ นี่คือเด็กป.1 ถึงป.6 นะครับ เห็นไหมฮะซึ่งจะแตกต่างจากอดีตเด็กยังอ่านยังท่องหนังสืออยู่นะครับส่วนเด็กมัธยมเนี่ยนอกจากต่อยอดนวัตกรรมเนี่ยในระดับประถมไปสู่นวัตกรรมขั้นสูงแล้วต้องสามารถพัฒนานวัตกรรมเนี่ย ให้เป็นผลิตภัณฑ์นะของท้องถิ่นเลยนะครับของระดับท้องถิ่นระดับภูมิภาคและระดับประเทศเลยนะซึ่งเราดูว่าถ้าศักยภาพเด็กในระดับมัธยมต้นและมัธยมปลายขนาดนี้เนี่ยก็เทียบเคียงกับปัจจุบันเนี่ยเท่ากับว่าเด็กต้องจบปริญญาตรีปริญญาโทเลยนะฮะถึงมีศักยภาพได้แบบนี้เพราะในกระบวนการเรียนรู้นะที่กระทรวงศึกษาธิการได้วางไว้ในขณะนี้และปฏิบัติแบบนี้น่าจะเป็นการพลิกโฉมประเทศไทยได้อย่างแท้จริงในด้านของการศึกษาจากตลอดระยะเวลา 50 ปีที่ผ่านมานะครับนะเราจะได้เห็นภาพนะของสังคมไทยจะพลิกโฉมจะเปลี่ยนไปนะฮะซึ่งเราจะเห็นว่าในขณะนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับ คนไทยจะเรียนรู้เองไม่เป็น นะน้อยมากนะเพราะฉะนั้นเขาจะเรียนรู้แบบทำตามสั่งทำตามแบบนะทำตามแบบแผนที่วางเอาไว้แล้วเท่านั้นแต่การคิดสร้างสรรค์เนี่ยในตัวเขาเนี่ยจะแทบจะไม่มีเลย เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่า Active Learning ตรงนี้เนี่ยสามารถพลิกโฉมประเทศไทยได้เด็กไทยก็จะคิดสร้างสรรค์ได้ตั้งแต่ประถมนะมัธยมยิ่งไปมหาวิทยาลัยนี่ถือว่าเข้าสู่สามารถแข่งขันได้ระดับนานาชาติระดับโลกได้เลยตรงนี้นะครับครับ
อาจารย์คะในถ้าหากว่าเด็กได้เรียนรู้เชิงลึก Active Learning เนี่ยมีความจำเป็นไหมที่กระทรวงศึกษาจะต้องมีการปรับหลักสูตร
ไม่จำเป็นเลยครับเพราะว่าหลักสูตรที่เราใช้อยู่ในขณะนี้นะครับนะเป็นหลักสูตรที่ได้นำมาจากสหรัฐอเมริกา มาจากยุโรป ประเทศชั้นนำในยุโรปทั้งหมด นะครับคือนำมาตรฐานทั้งหมดมา และประเทศในสหรัฐอเมริกาและยุโรป กว่าจะใช้หลักสูตรในปี 50 นั้นนะครับ
ค่ะ
ได้มีการทำวิจัยมาก่อนแล้ว ถึง 15 ปี
ค่ะ
15 ปี วิจัยมาตรฐานต่างๆ ดังนั้น เมื่อเรานำมาตรฐานมาใช้นะครับ แสดงว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าใช้มาตรฐานได้เนี่ย คุณภาพการศึกษาของผู้เรียนเนี่ยก็จะทัดเทียมกับนานาประเทศในโลกเลย
อืม
แต่ปรากฏว่า ถ้าเราไปดูที่โรงเรียนจริงๆเนี่ย บางโรงเรียนเด็กไม่เคยบรรลุแม้แต่มาตรฐานเดียว
ค่ะ
ไม่เคยบรรลุเลย เพราะมาตรฐานเกิดจากการเรียนรู้ผ่านกิจการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เท่านั้น ผ่านการคิดการปฏิบัติเท่านั้นแต่ของเราเนี่ยเราเรียนด้วยการนั่งฟังนั่งท่องนั่งจำ
อืม
นะแล้วก็สอบอย่างเดียว แสดงว่า ผู้สอนจำนวนมากยังไม่เข้าใจนิยามของมาตรฐาน
ค่ะ
ไม่เข้าใจนิยามของความรู้ เพราะว่าความรู้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวผู้เรียนนะครับ หลังจากที่ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการคิดการประเมินและการลงมือทำเองแล้ว
อืม
แล้วเข้าใจหลังคิดหลังประเมินและหลังทำด้วยตัวของเขาเอง ผลที่เขาเข้าใจนั้นจึงจะเรียกว่าความรู้ครับ
อืม
และความรู้ตัวนี้จะไปตอบโจทย์มาตรฐานการเรียนรู้
อืม
มาตรฐานการเรียนรู้หมายถึงความสามารถในการแสดงออกของผู้เรียน นะในมิติของการคิดการตัดสินใจและการกระทำ นะการปฏิบัติจนนำไปสู่ผลเป็นผลผลิตในระดับสูงในระดับนวัตกรรม จึงเห็นได้ว่ามาตรฐานเป็นการเป็น performance เป็นการปฏิบัติทั้งสิ้น แต่การเรียนรู้ในโรงเรียนจำนวนมาก เด็กไม่ได้ปฏิบัติเลย เด็กเป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้น นี่คือปัญหาใหญ่ของประเทศไทย เพราะถ้าเราแก้อย่างนี้ได้ เด็กจะเปลี่ยนแปลงได้เร็วมาก เด็กไทยมีความฉลาดทุกคนนะครับ ฉลาดทุกคน แต่มีความฉลาดต่างกัน เหมือนกับหลักการของโลกที่เน้นพหุปัญญา นะครับ เน้นความแตกต่างระหว่างบุคคลนะ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพราะกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยจึงต้องทุกวิชาทุกศาสตร์จะต้องจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบเดียวกัน เด็กคนที่หนึ่งเก่งวิทยาศาสตร์จะเข้าใจกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบ
อืม
ผ่าน Active Learning จากวิชาวิทยาศาสตร์
ค่ะ
แต่เด็กที่เก่งศิลปะก็จะ ผ่านการคิดขั้นสูงเชิงระบบ เข้าใจถึงกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบเนี่ยในวิชาศิลปะ เห็นไหมฮะ ในกระบวนการเดียวกัน แต่จะเข้าใจเริ่มต้นในจุดที่ต่างกัน แต่เมื่อเข้าใจแล้วสามารถเอากระบวนการที่เข้าใจนั้นมาเรียนรู้ในทุกเรื่องได้หมดเลยครับนะง่ายหมดเลย แค่เปลี่ยนเนื้อหาเท่านั้นเอง
ค่ะ
นี่คือหัวใจสำคัญที่ประเทศไทยต้องทำให้ได้ให้เร็วที่สุดในขณะนี้ครับ
อืม
นะ